อัดสิงโตไม่งมากินน้ำนะ
เฮ้ย ไอแมน ไอแมน
อะไรอะไร
สิงโต ตากูเป็นกูเป็นกูเป็นกวาง กูเป็นอิมผลา
เออมันต้องไม่กวาง
กูเป็นจินตลาเฮ้ยมัน edit ได้ด้วย
อันนี้เราต้องมาดูเว้ยแมนว่า
ไม่มีใครกระโดดอยู่ตรงนั้นด้วย
แอฟริ
ตา
แอฟริกามีอะไรน่าสนใจ
เจ้าเหี้ย
อัดเข้าไอ้นั่นมาด้วยอัด
ทำไมเราต้องเข้ากรุ๊ปแมนเราเป็น
What the
เราได้เจอกันไง
เราเป็นสัตว์นักล่า
นักล่าพ่อมึงอะดูหน้าหน้าเหมือนนักล่ามากไหมวะ
ผมแม่กูน่าจะใช้เวลาสองปีครึ่งเลยกูกูจะเจอมึง
โอ้ยหิวหิว
ดูในแมปอะ
เอาจีกี้
กิน กินพืชกินไงอ่ะอีงำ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 โอ้ยหญ้ามันสูงกว่าตัวกูอีกอะต้าเหมือนเสือชีต้าเลยอ่ะโอ้ย
โอ้
ไม่เป็นไร
ไฮยีน่าไฮยีน่าไฮยีน่า
แมนเราต้องสู้กลับแมนเราต้องสู้กลับ
ไฮยีน่าไฮยีน่า
กูอยากรู้กวางมันกินหญ้าอย่างนี้มันอร่อยจริงๆเหรอวะ
อร่อยดิแซ่บหลายอ่ะ
อร่อยวะ
มันตามมาไฮยีน่ามันตามกูมา
เฮ้ยกูเห็นยีราฟยีราฟอยู่ตรงนั้นแล้วก็อะไรไม่รู้กระโดดขึ้นไปบนต้นไม้เหมือนกำลังหนีสักอย่างอยู่
ดูอะไรก็เดือดแดดลิง
อัดช่วยด้วย
มึงเห็นหินไหมวะ
อัด
ไม่เห็นมึงด้วยซ้ำแมนเฮ้ยฮิปโปตัว
แม่มึงรีบวิ่งเลยกูพยายามไปหาอยู่มีมันใช้เวลานานชิบหายเลยเฮีย
เฮ้ยเมื่อกี้กูเจอมูฟาซ่าวะนี่กูกินน้ำเลยกูเหมือนกวางในในสารคดีเลย
โอ้ย เฮ้ย กูได้รับ achievement Predator Escape อ่ะ
กูว่าเดี๋ยวต้องมีแบบจระเข้ขึ้นมางับคอ
กวางต้องอยู่เป็นฝูงเว้ยแมน
มึงอยู่ไหนดีกว่าต้าบอกให้กูอยู่เป็นฝูงเนี่ย
กูอยู่โคตรไกลเลยกูพยายามไปหามึงอยู่
เฮ้ยตัวอะไรวะเฮ้ย
I'm loving it, loving to the be up play.
เฮ้ยไฮยีน่า ไฮยีน่าปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
กูเห็นมีคนโดนไล่กัดอยู่ฝั่งตรงข้าม
Loving it, love.
โอ้ยโอ้ย
แม่น้ำ
นี่กูดิ้นหลุดจุ๊บ จุ๊บ
อัดวิ่งสุด
จุ๊บ
สุดฝีตีนเลยอัด
ปุ๊บ ปุ๊บแน่
ไฮยีน่า
โอ้ยโอ้ย
ระวัง stamina หมดนะอัดแล้วนั่น
วิเชียงั้นถ้าเกิดว่ากูไปหามึงกูก็เจอไฮยีน่าได้ดิ
I definitely like
กูโดนฝูไฮยีน่ากินไปแล้วทุกคน
Two thousand years later.
เกิดใหม่แล้ว
เออมึงเกิดใกล้ตา
กูโคตรไกลเลย
ใกล้ตาแต่ไกลกู
ไม่ไอเนี้ยสามคนเท่ากันเลยระยะห่างในตอนเนี้ย
แล้วเมื่อไหร่กูจะสู้ไฮยีน่าได้อะเราเป็นกวางนะเว้ยเราเป็นอิมพลา
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่แม่ง เก้าสิบสี่พาร์ทเลย
ระวังนะเว้ยวิ่งแล้วมันจะทิ้งรอยฝุ่นเอาไว้
นี่
อีกสิบสี่นาทีกูจะโตเต็มวัยละ
ตายมาทำไมน้ำตัวนี้แห้งจังในแผนที่บอกมีน้ำนี่
savannah
เออแต่ในแผนที่บอกมีน้ำอ่ะ เฮ้ยมันเขาไลออนคิง กูเขาไลออนคิงกูจะมาหามูฟาซ่า
ตาอย่าวิ่งอย่างนั้นดิเดี๋ยวนักล่ามันเห็นนะเว้ย
ช่างแม่งดิ
มึงรู้ไหมว่าตามอารยธรรมมนุษย์แล้วเราควรอยู่ใกล้แหล่งน้ำด้วย
กูไม่ใช่มนุษย์อ่ะ
เฮ้ยฝนตกฝน
เออ
เอ้ยฝนตก
ตกฝนตก
เฮ้ยเออถึงแม้ว่าสภาพอากาศแห้งแล้งแต่ก็ยังมีฝนอยู่เฮ้ยแม่หลังมึง
โอ้ยโอ้ยสิงโต
สิงโต สิงโต
สิงโตสิงโต
แม่ขอโทษแม่ขอโทษแม่ขอโทษ
กูกำลังวิ่งไปหาพวกมึงเลยบอกสิงโตพวกกูถอยหลังอะไรเหี้ยไอ้กูเห็น
แม่แม่กูขอโทษแม่กูขอโทษ
กูเห็นพวกมึงวิ่ง กูเห็นอิมพลาตัวใหญ่วิ่ง
แม่กูขอโทษ แม่กูขอโทษ อ่ะวิ่งวิ่งทางเดียวกับที่กูวิ่งไป
<laughs> ไม่รู้ว่ากู
อ่ะหน้าไปทางเดียวกับที่กูกำลังไป
กูกูถอยไปทางที่กูมาแล้ว
แม่กูขอโทษแม่กูกูทำอะไรไม่ได้ภาพ
ดาวตั้งหก
เฮ้ย
ไอ้ภาพภาพเมื่อกี้โคตรน่ากลัว
กูเห็น กูเห็นอิมพลาวิ่งมา
ไอ้แม่เมื่อกี้กูกูวิ่งกับมึงอ่ะกูหันไปอ่ะไอ้เชี่ยมันเป็นสิงโตวิ่งมาใกล้ วิ่งมาใกล้มึงอ่ะ กระโดดตะคุบมึงไอ้เหี้ย
เฮ้ยตกใจหมด
อ่า
เวลาเรานอนเราแทบมองไม่เห็นเลยอะ
เฮ้ยกูเกิดใกล้พวกมึงเลย
มึงเป็นตัวอะไรนี่
ย่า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 
มันเป็นไฮยีน่าต้า
โอ้ยเหี้ยอย่ากัดกู
มึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหนกัน
ไม่รู้กูหลบไอ้แมนแล้วไอ้เหี้ย
เจอแล้วเจอแล้ว
เอ้ยเดี๋ยวนะมันมันเป็นตี้เดียวกันนะมันกัดกันได้เหรอเชี่ยอัดสิงโตไม่งมากินน้ำ
ไหน เฮ้ย
มันอยู่กับกูเนี่ยมันอยู่กับกู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูเห็นแล้วกูวิ่งก่อนเลย
อยู่ไหนกันนะ
กูวิ่งหนีสิงโตอ่ะ
กูเห็นกูเห็นอะไรไม่รู้แตกกระเจิงอยู่ตรงนู้นแหละ อะไรไม่รู้แตกกระเจิงอ่ะ
กูวิ่งหนีสิงโต
แล้วมึงวะน่ะต้ามึงสุดฝีตีนเลยไอ้อาร์ต
เอ้ย ไอ้แมนแมน
ไม่ไม่ไม่อย่าวิ่งกับกูอย่าวิ่งกับกู อยู่ไหนแล้ววะ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ไอ้เหี้ย
อย่าแอบเลย
ด้านหลังมึง
อาร์ต
นะ
เฮ้ย
Yeah, boy.
ไอ้แมน ไอ้แมน
อะไร อะไร
สิงโต
ไหน
สิงโตโรไอเมรสิงโต
หลังเราแมนหลังเรา
โอ
โรเนเมรสิง้โตโรเนเมรสิงโต
โอ้
เฮ้ยกูเตลิดไปแล้วกูไปแล้วไอ้เหี้ยวิ่งยังไวเลย
เฮ้ย สิงโตเป็นสิ่งน่ากลัวใน
ระเบิดกูตลาดเว้ย
savannah
เหี้ยหลบหลังต้นไม้ฮึบเฮ้ย
เชี่ยเชี่ยเชี่
เกิด
ไอ้เหี้ย
ยเชี่ยเชี่ย
เอง
แมนโดนแดกอยู่ตรงนู้นแมนย
แต่โดนแตกูแล้วเหรอไม่อะ
เราสู้ใครไม่ได้เลยอ่ะ
กูไม่ยอมไอ้เหี้ยถึงแม้ว่ากูจะไปกวางกูฆ่ามึงได้สิงโต
กูไปเข้าห้องน้ำก่อนเนี่ยเดี๋ยวเยี่ยวกูแตก
One eternity later.
เฮ้ยมันมา
เล่นมากกว่านี้
โต
แล้ว
เดี๋ยวเยี่ยว
จนเยี่ยวแตกเลยแม่ง
เฮ้ยจะปุ๊บ
โตไม่น่ากลัวอยู่ไหม
เฮ้ยจะปุ๊บมือ หัวจะปุ๊บปุ๊บ
อร่อย
คิดว่ามึงคิดว่าเป็นสิงโตแล้วเฟี้ยวมากเหรอวะ
เฮ้ยหยุดหยุดหยุด
อาหารตายเวลาถึงโต
หยุด
มีเขาแล้วกูจะแทงมึง
ตา ตา
เอ๊ะ
มึงต้องเห็นว่ากูไม่กล้า กูให้หมดทั้งห้องอ่ะ ตายกูตายเลย
ไม่ไม่เป็นไรกูล้างแค้นให้มึงเอง
Two hours later.
ต้าเราว่าเราย้ายถิ่นไหมต้าเรามาตรงเอหัวหน้ากลุ่มเราดีกว่า
โอเคโอเคโอเคกูเดี๋ยว
เพราะ
ทำไมหัวหน้า
กูไป
ตรงนั้นมันก็โต
กลุ่มเรายังไม่ตายสักทีอ่ะ
กูกูวิ่งหนีสิงโต
ไม่โตนะ
เฮ้ย
เป็นราชาลูกกษัตริย์ป่ะ
มี
มันเป็นตัวอะไรดีกว่า
มันมีฟ้าผ่าผ่านมาตรงนั้นกูควรไปตรงนั้น
ฝนตกมัน มันอาจจะไม่เห็นฝนตกก็ได้นะ
ผม
ตกเนี่ยเราต้อง
เพราะฉะนั้นกูจะจ้วงเลยจ้วงจ้วง
จังหวะนี้แหละเราต้องมารวมโอ้ยกูเจอซากยีราฟตายตรงนี้ถือว่าเป็นลางดีป่ะวะ
มึงมีเขาด้วยอ่ะต้า กูอยากเล่น
มันปรับช้างได้ไหมเนี่ยทำไมกูไม่เห็นอะไรข้างหน้าเลยวะ
กูอยากเล่นจระเข้อ่ะเฮ้ยระดับน้ำมันเพิ่มขึ้นคนฝนตกระดับน้ำเพิ่มขึ้น
เออกูจะจมน้ำกูกินน้ำอยู่กูจะจมน้ำ
อ๋อ
เหี้ยกินอยู่มันกูจะจมเมื่อกี้กูกูว่าทำไมตัวกูมันจมลงวะ
One minute later.
ไอ้เหี้ยต้นไม้จมน้ำ
กูเป็น เนี่ยกูเป็นประจักษ์ให้กับเรื่องราวไรออนคิงเหรอเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหัวหน้ากูกูหาย
หมายความว่าไง
หัวหน้ากูกูตายหรือไม่ก็ออกจากเกมแต่ว่ามัน
แล้วแต่แต่
อันนั้นอะไรเนี่ยบูล็อกเหรอ
<laughs>
แต่กูเพิ่งมาถึงที่ที่ที่หัวหน้ากลุ่มกูอยู่นะเนี่ย
ใช่หัวหน้ากลุ่มกูตาย
แต่กูอยู่ใกล้แมนมาก ถ้ากูว่ายไปกูเจอแมนทันที
ว่ามาเลยอ่ะ
มันไม่มีจระเข้ฟังกู
สิงโตมัน
เสียงอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ กลัวกลัวกลัว
เสียงอะไรวะ
A few moments later.
กูขึ้นบก กูเหนื่อย กูเหนื่อย กูขึ้นบกระดับน้ำมันไม่ลดด้วย
อ่าเช้า
ไม่แน่เรากินน้ำมันอาจจะลดลงก็ได้นะ
หญ้าเขียวชอุ่ม
มาฮิโก
เห็นอิมพลาอยู่ริมฝั่งอ่ะใช่มึงป่ะ
In the beach.
กูเดินวนเป็นวงกลมอยู่อะ
Lab the whole
กระโดดดิ เอ้ยกูเห็นอิมพลากระโดดอยู่ริมฝั่งน่าจะมึง
ควันตลบเลยเฮียนึกว่าอยู่เขาชนไก่
ไอ้เหี้ยสิงโต
อ๋อ
เออกูไม่ไปละ
อ๋อวิ่ง
วิ่งไม่ได้ต้องว่าย
มันว่ายตามมาไหมอ่ะ
ไม่ว่ายตามมา มันน่าจะยังไม่เห็นกู ไม่กูโดนจระเข้แดกก็กู หมดแรงแล้วก็ตายในน้ำไปแหละ จำลองการว่ายข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา เอ้ยมืด
เฮ้ยมันมืดเฮ้ยมันมืดกูอยู่ในน้ำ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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมองไม่เห็นที่อะไรเลย
อ๋อกด
อ๋อกด เอ็เปิด
อะไรอ่ะ toggle night
night vision
Night vision
vision
โอ้
โอ้โห
ไอ้เชี่ยตาเรืองแสงด้วยไอ้เหี้ยโคตรเท่
ช่วยด้วย จะหมดแรงตาย ช่วยด้วย ยังไม่ถึงฝั่งเลย
<laughs> กูตายเพราะน้ำเนี่ย
กูไม่ตามสิงโตอ่ะอันตรายกว่าโดนจระเข้กินอีกอ่ะ
ทุกคน
จมน้ำตาย เฮ้ย แต่ใกล้ถึงฝั่งแล้ว ขอร้อง เฮ้ย จะถึงแล้ว จะถึงแล้ว stamina สองเปอร์เซ็นต์เฮ้ย ถึงฝั่งกูนอนเลย
แล้วสิงโตที่แอบซุ่มอยู่
เฮ้ย กูเห็น
เห็นอะไรว่ายน้ำมาซะอัด
ไปเลยเฮีย
จากฝั่งที่มึงอยู่อ่ะมีอะไรว่ายน้ำมา
เฮ้ย ไม่เอาจ้า
กูเห็นตัวอะไรไม่รู้ว่าอยู่ข้างอยู่อีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำอ่ะ
กูกระโดดหนีละ
ทำไมดวงจันทร์มันมืดอย่างนั้นวะ
เฮ้ย
วิ
กูเห็นเป็น นั่นเลยอ่ะ ไอ้นั่นอ่ะ โอ้ย หินผาแห่ง อะไรก็ไม่รู้
เนี่ย ไออยู่ข้างล่างหินผากูเห็นวิ่งอยู่อ่ะ
กูเอง
โอ้ยตัวมึงโคตรใหญ่เลยต้ามึง
กูร้อยเปอร์เซ็นต์ไงเพื่อน
เดี๋ยวกูจะพาให้มึงเหลือศูนย์
เฮ้ยไม่ต้องเอาอะไรมาก็ได้
เฮ้ย กูมีข่าวแล้ว
มาขึ้นมาเลยมา เฮ้ยอย่าเพิ่งผสมพันธุ์กัน
<laughs> ต้ามันตัวใหญ่อย่างเลย
กูตัวร้อยเปอร์เซ็นต์เราไปล่าสิงโตกันไหม
เหมือน เหมือนเรียกกูมาจากบนฟ้า เอ้ย เราโจมตีได้ป่าวะ
เอ้ยเราตีได้เราไปไป
ได้ โอ้
โอ้ย
ล่าสิงโต
อย่าตีกันอย่าตีกันเราเป็น
ไปล่าสิงโตกัน
เอาโหนิวเวิลด์
มี fall damage ป่ะวะ
โอ้
<laughs> กูทดลองให้แล้ว
<laughs> มี
ไม่มี
เออเหรอแล้วทำไมเลือดมึงลดอ่ะ
เอาลองโดดไปดิ กูลดเพราะโดยแมนควิด
อ๋อ
เราเป็นเลี้ยงผ่านะต้า ตกแค่นี้ไม่เจ็บหรอก
สิงโตอยู่ไหนวะ
นี่นั่นตัวอะไรวะ
ไหน
ไหนอ่ะ
นั่นอะใช่ตัวอะไรปะวะกูมองอยู่ใน night vision แต่กูไม่เห็น
ไหนอ่ะ
นั่นอะที่หน้าที่กูชี้ไปอะข้างล่างอะเหมือนมีอะไรนอนอยู่เลย
ช้าง
ไม่ไม่ช้างก็ก้อนหิน
มันคือช้าง
ลองไปดูไหม
ว่ามันเป็นศพช้างด้วยซ้ำ
ทำไมถึงมีศพช้างอยู่ตรงนี้
ศพช้าง ศพช้างช้างตาย
กิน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 นี่กินเลย
เป็นพ่อ
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
อะไร
ฮะฮะ
เฮ้ยกวาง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 
เฮ้ยกวางด้วยกัน
อ๋อ
กวาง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 
มันลากอะไรมาหรือเปล่า
ไม่รู้ทำไมถึงมีศพช้างตายอยู่ตรงนี้ดีวะช้างยังตายเลยแมนเฮีย
กูก็ต้อง
คิดดูดิ
เดี๋ยวกูทดสอบก่อนว่ากูนอน
เอ้ยไอ้ที่นี่มันวิ่งอะไรขนาดมึงคึกมาจากไหนวะ
กูไม่รู้
มันวิ่งมาควิดอ่ะมันมันเป็นศัตรู
เฮ้ยเฮ้ยไปเลี้ยงหาด้วยกันหยุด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  หยุดหยุดอย่าตีกันอย่าตี
เนี่ย
เอ้ยตีกูตีกูทำเหี้ยอะไรวะตีกูทำ
กัน อย่าตีกัน
อะไรเอาไหมอ่ะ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 
อืมอย่าตีกันอย่าตีกัน
เออ เอ้
เอาไงเอาไงหนีไปวิ่งไปวิ่งไปไอ้หนู
ย
จุ๊บปุ๊บจุ๊บปุ๊บเปิดนี่ไง
เอ้ยเอาดิเอาดิ
จุ๊บปุ๊บนี่ไง
แอนิเมชัน
จุ๊บปุ๊บ
ทำงานเป็นทีมเว้ยทำงานเป็นทีมเว้ย
ตายเดียวแบบหมาป่าแบบหมาป่า
เออ
เออกูอะหมาป่าเก่า
เรียกกวางอันตรายกวางอันตราย
หมาป่าเก่าแดกเลยกูแดกเลย
อ่าบทเรียนที่สามกวางอันตราย
เฮ้ยกูตัวใหญ่ขึ้น
หิวน้ำอ่ะไปไปกินน้ำเป็นเพื่อนกูหน่อย
<laughs> ไปเข้าห้องน้ำเป็นเพื่อนหน่อย
แล้วค่อยๆเดินไปนะแม่นะ
ตาคอยระวังหลังให้ด้วย
แมน แมนมึงจมตายแล้วแมน
กูได้ยินแต่เสียงจิ้งหรีดเลยให้ตาย
ทำไมเราไม่กินจิ้งหรีดวะพอเรากินจิ้งหรีดเราจะได้แบบเริ่มคุ้นชินกับการกินเนื้อไง
นะฮะคุณหน้ามาทาท่า
ไอ้น้ำไม่ใช่เนื้อ
กวางอีกตัวนึงกวางอีกตัวนึง
เฮ้ยเราไปน้ำตกสวงสวรรค์ไหม
แม่มันมีกวางอีกตัวนึงมา
ทำไมกวางชอบวิ่งกันจังเลย
ไม่รู้
เฮ้ยต้า
มันอาจจะวิ่งหนีอะไรมาสักอย่าง
เอ้ยแอบเหรออัดแอบเหรอที่ไงกับสิงโตแม่งกระโจนมารอบเดียวแล้วเก็บหมดนี่เลยวะ
ไม่มีทาง
ไม่รู้อ่ะ
ทริปเปิลอ่ะ
แล้วกวางจะวิ่งไปไหนวะเนี่ย
แต่ถ้ามึงดูเนี่ยมึงจะเห็นนะแบบ ตาเรืองแสงเราแม่งแบบโผล่มาจากหญ้า <laughs> โคตรน่ากลัว
โคตรน่ากลัว
แม่งเหมือนแบบพวกนักล่าแต่ไม่ใช่
พวกกูเป็นนักล่าลุม
โอ
เฮ้ยตัวอะไรกำลัง้ข้ามมาวะ
ไหนตาดูดีๆนะ
ได้ ไอ้ขี้สงสัยต้า
ตัวอะไรวะ
ตารู้เปล่าในน้ำมีจระเข้อะมันคือตัวคอนิทานศูนย์ศูนย์ศูนย์เก้า
ต้าอย่า ต้าอย่าต้า
นั่นชื่ออัดนั่นชื่อ
คอนรัต
กวางต้ามันคือกวาง
ใช่อ่ะไม่ใช่โผล่มาเป็นสิงโตนะ
มันคือกวางเดี๋ยวมึงดูดิกูจำหน้าบิมบี้ได้
มึงเคยดูคลิปไอ้นั่นปะไอ้ควายอ่ะที่มันเถียงกับเพื่อนว่าเป็นขอนไม้หรือเป็นจระเข้อ่ะ
<laughs>
แล้วโห
เฮ้ยมันมาแล้วเนี่ยแม่กูบอกแล้วมันคือบิมบี้ตอนเรียงหนึ่ง
เรื่องย่าง
ตามข้าพเจ้า
แถวแถวตอนเรียงหนึ่ง
เอ้ย
<laughs>
ความแถวตอนนี้
เดินเดินแถวตอนอะ
แล้วมีระเบียบจัดอ่ะตามึงโดนเด็กตำแล้วเนี่ย
เฮ้ยมึงนำกูเหรอ นี่ข้ามหัวเลย
One eternity later.
โอ้เช้าที่สดใส
เนี่ยสัตว์นักล่าก็จะมองเห็นเราได้แล้วอ่ะ
แต่สัตว์นักล่าล่าตอนกลางคืนดิ
แล้วกูก็จะมองเห็นสัตว์ตัดล่าเองจ้วงเลยจ้วงจ้วงสิงโตสองตัว
ใจเย็นตา
สิงโต
ต้ามัน
สองตัว
สองตัว
สองตัวเลยด้วย
ตาถอย
มาดิวะมาดิวะ
เฮ้ยต้า
ตา
กูหนีเข้าถ้ำแล้วไอ้เหี้ย
จ้วงจ้วงเออ
กูหนีเข้าถ้ำแล้ว
มาดิวะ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 อย่าคิดว่ากูไปกวางแล้วกูจะสู้มึงไม่ได้นะเว้ย เอาครึ่งหลอดเอาให้ครึ่งหลอด
กูไม่อยู่
เอ้
หรือเปล่าอัด
ย เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยกูหนีกูหนี
เอ้ ยเอ้ยกูตาย
อ้าบอกให้ถอยสิงโตสองตัวไม่ไหว
มีกูกับไอ้แมนที่เป็นคนฉลาด
ถ้าเราถ้าเป็นสิงโตตัวเดียวมันยังพอไหวถ้า
ไอ้ มึงบอกสิงโตแล้วมึงไปกูก็กะไปแหละมึงบอกสองตัวปุ๊บกูวิ่งเลย
โอ้ยมันอยู่ละ
มันเป็นแค่กวาง
แต่ว่ามันมันมันมีสิงโตกำลังไล่ไอ้นี่อยู่นะ
ไล่สิงโต
ไล่กวางตัวหนึ่งอยู่ แล้วแล้วมันมีกวางโดนลุมเมื่อกี้
ไอ้เจ้าหนูเหรอ
มึงจำไว้นะเว้ยแมนไฮยีน่าเป็นสัตว์กินซากไม่ใช่กินเนื้อ
อ่ะถ้ากูหายไปขอให้มึงรีบวิ่งเลยนะ
มึงจะหายไปได้ไงว่ามึงเดินข้างๆกูเราไปหาต้ากันดีกว่าทุกคน
ไอ้ไอ้เจ้าหนูยังอยู่
เฮ้ยถ้าเกมนี้มีจระเข้ระหว่างกินน้ำอ่ะแบบตรงนี้มีคนหนึ่งหายไปอะไรเงี้ย
แบบกำลังมองมองรอบๆอยู่หันกลับมาอ้าวหาย
ไอ้ต้าอยู่ข้างหลังเราเองแต่เราวิ่งไปเดี๋ยวเราก็เจอต้าละ
ถ้าเราวิ่งกระโดดไปเรื่อยๆ
โอ้ยเหี้ยฝุ่นตลบเต็มเลย เฮ้ยไม่อยู่เขาชนไก่เฮีย
คือยังไงวะฝน ฝนตกนะเนี่ยมันยังตลกอ่ะ
ตัวตัวอะไรตามมาข้างหลังอ่ะอ๋อกวาง
ไอ้เจ้าหนูเราไง
ใจ
กลัวกลัวกลัว
ตกใจ เฮียน่าจะมีนกให้เล่นว่ะ
มันมีแคนไลออนคิงแคนยีราฟ
ไปอยู่แค่นั้นแล้วคิงว่าว่าน่าจะมีหกตัวน่าจะเป็นสิงโตนะ
แล้วแล้วพวกกูเป็นอะไรเนี่ยมึงเห็นไหมมันเขียนอยู่ว่าไลออนอะ
เออ ไลออนเออไปอยู่ อยู่ด้วย
เฮ้ย
เฮ้ยเสียงสิงโตปะเนี่ย
อะไรวะ
เสียงสิงโต
อะไร
ใช่ปะ
ใช่ดิ
ไอ้บอม
เชียเชียเตรียมสู้เตรียมสู้นี่เราเราฝึกวิชามานานแล้วแมน
เราฝึกกับต้นไม้ต้นนี้นะ
นี่ไงนี่ไง
เออว่าเรากระโดดเรากระโดด ตะปบไปเรื่อยๆต้า
โดดตะปบ
ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวกูไปให้มันคาบคอเว้ย
เนี่ย เรากระโดดไปแล้วก็ขวิด เราโดดไปแล้วก็ขวิดเงี้ยเราก็โดดออกอะต้า
เดี๋ยวกู เออกูกูจะไปให้มันคาบเองเว้ยแล้วแล้วมึงก็แบบ
อ๋อไถเหรอ
มึงไม่คิดว่ามันเลือดเยอะหน่อยเหรอวะ
เออมึงก็ไถฟรีเลย มึงมึงก็ตีฟรีเลยเว้ย
ต้าแต่มึงตายไวนะเว้ยโดนมันตะปบทีเดียวอะ
ตอนนั้น ไม่เชื่อมีสิงโตอยู่ฝั่งนู้น
ต้ามึงหายไปไหน
เฮ้ย
กูกินน้ำกินน้ำ
เสียงหมาเห่า
เชื่อมีมีสิงโตอยู่ฝั่งนู้นป่ะ
อ้าวไอ้
แล้วมันกำลังข้ามมา
ทำไมเราเคี้ยวข้าวอร่อยจัง
มึงเริ่มเป็นกวางแล้วเหรอ
<laughs> เราเคี้ยวข้าวอร่อยมากเลย
เนี่ย ทำไมพวกเราต้องเดินไปกินไปอ่ะเดินไปกินแล้วไปกินที่ใหม่ที่เก่ายังกินไม่เสร็จเลย
กูว่ามันน่าจะเป็นสิงโตนะตรงนั้นอะ
เว้ยมันวิ่งอะไรสองตัวตรงนั้นน่ะ
อะไรมันวิ่งอยู่ตรงนั้นวะเนี่ย
นั่นดิวิ่งฝุ่นตลบเลย
กูว่าน่าจะน่าจะเมามันน่าดูอ่ะ
มันโดนไล่เนี่ยมันวิ่งด้วยกันวะเอ้ยมึง
ไอ้พวกมึง วิ่งเล่นว่าเอ้ยหมู
เอ้ย
เฮ้ยสิงโต
เด้ง
เฮ้ยหมูเด้ง